สวัสดีค่ะ ในคลิปนี้นะคะ ทางแอดมินก็มาแนะนำให้ทุกท่านนะคะ ได้รับชมกับ รถเก๋งราคาเบาๆนะคะ ภายในสวยหรูค่ะดูดีมากนะคะ NISSAN CEFIRO A สามสิบสอง รถยนต์ปี สองพัน เกียร์ AUTO นะคะทุกท่าน คันนี้นะคะเป็นสีบอลฟ้านะคะ เครื่องยนต์ VQ สองพัน วี หก ราคา หกหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาทนะคะ ทุกท่านต่อหนักผ่านก่อนนะคะ รถบ้านสภาพดีเครื่องใช้งานสองระบบนะคะ ติดแก๊สอย่างดีค่ะ ถังยังไม่หมดอายุนะคะ ลงเล่มเรียบร้อยค่ะ เหมาะสำหรับการใช้งานในยุคนี้เลยทีเดียวนะคะ ก็เรียกกันได้ว่ายุคน้ำมันแพงนะคะ ทุกท่านก็คนส่วนใหญ่หันมาติดแก๊สกันเรียบร้อยแล้วนะคะ ตอนนี้ เครื่องเกียร์สมบูรณ์ดีนะคะ เพิ่งเปลี่ยนมา เดือนมีนาปีหกห้านะคะ ใช้งานกันได้ยาวๆไปเลยนะคะ ทุกท่าน แอร์เป็นระบบดิจิตอลค่ะ เย็นจนหนาวนะคะ กระจกเป็นไฟฟ้าทั้งคันเลยนะคะ ภายในสวยสะอาดนะคะ ด้านหลังก็มีล้ออะไหล่ให้สมบูรณ์ดีนะคะ ทุกท่าน ช่วงล่างแน่นๆนะคะคันนี้ ติดฟิล์มมาใหม่ค่ะ เป็นฟิล์ม Hi-Kool นะคะ เพิ่งติดมาใหม่นะคะ เย็นสบายนะคะ ทุกท่าน ล้อแม็กสวยๆขอบสิบหกค่ะ พร้อมกับยางดอกยังดีอยู่นะคะ ก็ยังใช้งานกันได้ยาวๆไปนะคะ ทุกท่าน เดินทางใกล้ทางไกลสบายหายห่วงนะคะ หกหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาทเท่านั้นนะคะ ไม่แพงค่ะทุกท่าน สภาพโดยรวมก็พร้อมใช้เลยทีเดียวนะคะ สีสันรอบคันก็สวยงามค่ะ ถึงจะมีริ้วรอยบ้างตามอายุการใช้งานนะคะ โดยรวมแล้วก็ไม่เยอะไม่น่าเกลียดเลยทีเดียวนะคะ คานหน้าเดิมๆค่ะ รถบ้านแท้สภาพไม่เคยชนหนักนะคะทุกท่าน มีเล่มเอกสารชุดโอนครบค่ะ ภาษีพรบปีหกห้านะคะ ท่านใดที่สนใจรถยนต์คันนี้นะคะ สามารถติดต่อดูรถได้ที่จังหวัดชลบุรีค่ะทุกท่าน ติดต่อสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมและนัดดูรถทดลองขับนะคะ สายตรงไปได้ตามเบอร์ติดต่อใต้คลิปนี้เลยนะคะ เน้นโทรคุยกับเจ้าของรถโดยตรงเท่านั้นนะคะ แอดมินเพียงมาแนะนำเท่านั้นค่ะ เราไม่ใช่เจ้าของเราไม่ใช่นายหน้านะคะ เราใส่รายละเอียดพร้อมกับเบอร์ติดต่อช่องทางการติดต่อเจ้าของรถไว้ให้ทุกท่านที่สนใจนะคะ ที่ใต้คลิปเรียบร้อยแล้วนะคะ ทุกท่านสามารถโทรคุยนัดดูรถกันได้โดยตรงเลยนะคะสำหรับแอดมินเองต้องขอตัวลาไปก่อนไว้พบกันใหม่ได้ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ